ไม่หึงอาหารก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ค่อยชมเรา
เออ
เขาจะชมอาหารอย่างเดียวเลย ลูกเดียวเลยเห็นอาหารปั๊บโอ้ยสวย ลองเงยหน้ามาชมบ้างดิ ลองพูดบ้างดิว่าสวยอะไร
เออ อาจจะ
โบไม่ไหวละโบขอพูดตรงๆ
เออ
หนูจะเป็นคนถามมากกว่าวันนี้โบสวยไหมอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ
อยากให้พูด
เดี๋ยวก็
เราเป็นใครเราเป็นโบเมลดา
โบเมลดาคือใคร
เราไปงับแขนเขาทำไมเราคิดถึงเขามากขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ฉลามมันชอบงับคุณไงส่วนผมอ่ะ
เออ
ชอบคุณงับ
หรือว่ายังไงมันรักเขาจนอยากกินกิน
แล้วถ้ามันทำได้ก็กลืนกินไปเลย
เออ
ทำไมความคิดถึงมันจุกอกมากเหรอมันต้องแบบ
ความคิดถึงมันจุกอกแบบแทบจะล้นออกปาก นอนตะแคงยังไม่ได้เลยมันจะไหลออกหู
ไงเลย ไหลออกหู อะไรวะ โบแล้วจริงๆคือปกติเราชอบหมั่นไส้อะไรเขาอยู่แล้วเหรอหรือแบบหมั่นเขี้ยว
มันเป็นหมั่นเขี้ยวโบชอบหมั่นเขี้ยวคนแบบชอบอย่า
เออ เออ
งเงี้ย
กัดตรงไหนของเขาเป็นพิเศษ
ถ้าอย่างงับได้แค่แขนละค่ะพี่
เออหูเคยงับไหมงับหู
งับหูไม่ได้เดี๋ยวเจ็บ
จริงๆมันไม่ได้เจอกันนานขนาดนั้นเลยเหรอหรือว่า
อ๋อ
มันก็2 อาทิตย์ค่ะ แล้วมันก็ ห่างกัน เพราะว่าเขาอยู่อิตาลีเราอยู่กรุงเทพอะไรเงี้ย
เออ
มันก็ห่างแล้วเวลามันคุยยาก
ไม่เจอ2 อาทิตย์คิดถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
อุ้ยมัน เอ้า
นานเนาะ
ใช่ดิก็คิดถึง
เออ
ก็ต้อง acting ว่าคิดถึงหน่อย เดี๋ยวเขาจะแบบ
อ่า
เฮ้ย เธอไม่มีใจเลยเหรอ
เออเออเติมหวาน
เติมหวาน act หวานนิดนึง
อันนี้มันนานที่สุดป่ะตั้งแต่คบมาหรือว่า
น่าจะประมาณนั้นค่ะ แบบ
อืม
ก็นานอยู่เพราะว่าด้วยเวลาที่กลางคืนกับกลางวันมันไม่ตรงกันสักเท่าไหร่ ก็จะคุยกันยากเช่นแบบเราตื่นเช้าปกติตื่นมาก็จะ morning เขาก็ต้อง morning กลับอะไรเงี้ย
เออ
แต่นี่เป็น morning แล้วก็รอไปสิบ่ายโมงบ่ายอะไรก็
เออ
afternoon กันไป
ใช่ afternoon อีกทีนึง
ก็เป็นพิธีกรไปก่อนคุยคนเดียว
ใช่เป็นคุยเดี่ยว
เออ
หลายคนมองว่าเราเป็นคนขี้หึง
เออ
เอาหึงดิมันก็ต้องหึงอยู่แล้ว
แฟนเราอะเนาะ
เออ
เออ
สเต็กเรายังหึงเลย
พี่ ไม่หึงอาหารก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ค่อยชมเรา
เออ
เขาจะชมอาหารอย่างเดียวเลย ลูกเดียวเลยเห็นอาหารปั๊บโอ้ยสวย
เออ
baby ดูสิสีมันสวยเนาะสวยหน้าตาดีมากอะไรเงี้ยอุ้ยอร่อยอะไรเงี้ย
เออ เออ
เออแล้วเราอะไม่สวยไม่อร่อย
แล้ว ก็ลองเงยหน้ามาชมบ้างดิ ลองพูดบ้างดิว่าสวยอะไร
เออ อาจารย์เขาเคยบอกกับเขา
โอ้จำ
ออกในคลิปออกใน vlog เลยนะที่เราบ่นนะว่า
หรอแล้วเขา
ใช่
เธอเป็นยังไง
ไม่แต่คำนั้นน่ะมันตลกที่บอกว่ากลับบ้านไปต้องคิดถึงแน่ๆเลย
คิดถึงอาหาร
ใช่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 
อ๋อ
มันเลยดูแบบเกินไปแล้วมันเกินไปแล้วอะไรเงี้ย
เกินไปละ อันนี้มันข้ามเส้นละไม่โอเคโบไม่โอเค
ใช่แบบ โบไม่ไหวละโบขอพูดตรงๆ
เออ
ก็เลยจัดการอาหารไปซะ
ใช่ก็เลยจัดการกินหมดเลย ไม่ต้องให้เห็นกันไป
<laughs>
แต่ก่อนที่เธอจะกินเธอก็ดุเขานะ
เลย ดูมันต้องฆ่าโทษ
ค่าโทษ เธอชื่ออะไร
เออ
เธอชื่ออะไร เธอเป็นใครมาจากไหนบอกมาสิ
เออ
แต่เขาฟังเราไม่รู้เรื่องเพราะว่าเขามาจากต่างประเทศ
อ๋อต้องมาสื่อสารภาษาอังกฤษอย่าง
อ๋อ
ใช่แบบ sorry who are you
เงี้ย
เออ
Where are you from?
เออจริงๆ
เออแล้วอะไรเขาอึ้งไหมกับการที่เราบอกหึงอาหารนะโบเมลดาหึงอาหารนะ
หนูว่าเขาชินนะ เพราะว่าเป็นบ่อย
แต่เขากอดปลอบใจเราแน่นเลยเนาะ
เออ
มันเป็นคอนเทนต์ เออ มันก็ต้องแซงว่ารักกันหน่อยดิเออ
เออ ไม่คอนเทนต์หรือว่าจริงๆเราต้องการอยู่แล้วเรารู้ว่าจุดหมายปลายทางผลลัพธ์มันเป็นยังไงเราก็เลยทำเป็นแกล้งเออหึงอาหารสักหน่อยวันดีคืนดีเดี๋ยวก็หึงรถหึงกล้อง
อย่ามาจีเนียดมากได้ปะ
<laughs> ใช้ข้ามไปเลยฉันดักคอนเทนต์ไว้ก่อน
เออ มันก็เป็นผลพลอยได้
ไม่แต่เมื่อกี้โบบอกว่าเขาไม่ค่อยชมเราสวยน่ารักแต่ส่วนมากเขาก็เห็นพูดนะว่าหนูน่ารักหนูสวย
เออ เออ
เขาจะพูดออกสื่อค่ะ แต่ว่าในชีวิตประจำวันจะไม่สักเท่าไหร่
ไม่พูด
คือเหมือนมองแล้วก็ยิ้มๆแล้วก็จากไป
อ้าวเราอยากให้เขาพูดต่อหน้าเหรอว่า
ใช่พี่พูดบ้างเหอะ
อ้าวแต่การพูดออกสื่อเขาก็ดูเป็นเจ้าของเจ้าเข้าเจ้าของแล้วนะ
โห สื่อก็เข้าใจอยู่ เพราะมันก็ต้องพูดให้ถูกต้อง มันก็ต้องแบบชมแหละ
เออ
เขาจะมาบอกไอ้โบหุ้ยขี้เหร่ไม่ได
เอ้อ
เขาพูดกันไม่ได้ เขาก็ต้องบอกน้องสวยครับ น้องอะไรอย่างงี้ครับเออ
เออ
หนูจะเป็นคนถามมากกว่าวันนี้โบสวยไหมอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ อยากให้พูด
มันก็มีแค่มันแค่มีแค่ใช่
เล็กก็ตอบว่า
สวยวันนี้สวยไม่มีคำว่าไม่ค่ะพี่
กับไม่ เออ
มีคำว่าสวย
เออ
เออไม่รับความเห็นต่างเนาะ
เท่านั้น ใช่ค่ะ ไม่รับไม่รับไม่รับ
ในประโยคคำถามไม่ต้องการคำตอบ
no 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 no
อ่ะ